รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้นะผ้าของเขาผ้าไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะลินินผสมฝ้าย ผ้าตัวแพงเลยค่ะพี่ตัวนี้งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่และกระดุมข้างหน้ากระดุมมุกนะสีเดียวกับตัวเสื้อแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แล้วงานก็ตีเก็บตรงนี้นะตรงนี้เป็นงานปักทั้งหมดนะคะพี่ไม่ใช่งานสกรีนนะงานปักอย่างดีเลยค่ะแขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นเรียบๆแบบนี้ค่ะพี่ลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าของเขาไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะส่วนด้านหน้านะคะพี่งานปักสวยๆเลยรุ่นนี้อกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายนะคะเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่อกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่รุ่นนี้ขอให้โปรนะสำหรับคนที่กดติดตามช่องบอกเลยลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลยให้โปรแค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่สองสองเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สองสองเก้าเท่านั้นสีม่วงค่ะพี่ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ขอเรียกสีส้มนะคะเป็นส้มตุ่นๆแบบนี้นะสองสองเก้าค่ะพี่สีนี้ค่ะ จะเป็นสีขาวนะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะสีขาวนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่เป็นส้มชานะไอ้ตัวนี้ขอเรียกสีชานะคะพี่จะมีสีเดียวนะคะพี่ ถ้าสีชาจะได้ตัวนี้นะถ้าสีส้มพี่จะได้ตัวนี้นะคะพี่อันนี้เป็นส้มตุ่นๆนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสค่ะพี่ สีนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้นะ พี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลยเป็นงานปักอย่างดีนะขอให้โปรพี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองนะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สีเหลืองนะเป็นโทนสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีโอรสนะคะพี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะเป็นสีส้มตุ่นๆแบบนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชานะคะตัวนี้จะเป็นชานะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะสองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆนะตัวนี้